รูปตอนซ้ายมือเนี่ยจะเป็นรูปที่ ผมต้องบอกคุณอีกว่าก่อนหน้านี้หุ้นอิเล็กทรอนิกส์เละมาก เละเทะมากเลยเพราะว่าเรื่องของสงครามการค้าใช่ไหมครับที่คุณทรัมป์ประกาศเป็นวันแห่งชัยชนะที่ประกาศเก็บเก็บภาษีทั่วโลกเลยประเทศไทยโดนไป
อืม ครับ
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นนะครับซึ่งทุกคนก็ช็อกกันหมดเลยหุ้นก็ลงไปแรงมากทั่วโลกนะครับซึ่งก็เป็นเซมิคอนดักเตอร์ทั้งทั้ง chain เลยแต่นั้นก็อยู่ช่วงประมาณสักเมษายนถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับทีนี้
Liberation Day
จากนั้นก็
ครับ
ใช่ก็จะมีการเจรจากันว่าแต่ละประเทศก็พยายามจะเข้าไปเจรจากับคุณทรัมป์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมต้องมาเก็บเราขนาดนี้เราจะเป็นยังไงบ้างนี่ก็มีแต่ละประเทศพยายามจะเข้าไปเจรจาซึ่งถ้าเกิดมาดูรูปนี้คุณอีกก็จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะถ้าอเมริกาเก็บภาษีเราเยอะๆมากๆอ่ะเพราะว่าสินค้าอิเล็กทรอนิกส์อ่ะมัน margin ไม่ได้สูงมากมันเป็นการเอา part ไปใช้ทำต่อนะครับแล้วคุณคุณอีกลองนึกภาพว่าอันนี้คือ direct export นะที่บริษัทจดทะเบียนไทยส่งไปอ่ะ มี ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยมีนะและยังไม่มีว่าส่งไปโดยที่ไม่ได้ไป ไปอเมริกาตรงๆจากไทยแต่แต่จริงๆก็ไปอเมริกาเหมือนกันเช่นส่งไปประเทศที่สองแล้วไปอเมริกาอย่างนี้เป็นต้นนะครับเช่นบางบริษัทก็ส่งไปจีนก่อนแล้วจีนส่งไปอเมริกาอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งต้องบอกว่า exposure นี่มันมหาศาลมากในความเป็นจริงเศษหนึ่งในสี่มีนะครับดังนั้นเนี่ยหุ้นเนี่ยกระเทือนแรงก็ไม่แปลกสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอหุ้นมันลงไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย พอมีสงครามการค้าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคุณอีกคนไม่กล้าสั่งออเดอร์ ไม่ว่าภาษีจะจบเท่าไหร่นะลูกค้าก็ไม่สั่งเพราะว่าลูกค้าไม่รู้ว่าสุดท้ายมาสั่งออเดอร์ที่ไทยเนี่ย แล้วแล้วออเดอร์ผมจะได้ยืนยาวหรือเปล่าหรือผมต้องย้ายไปอยู่ที่จีนหรือผมต้องย้ายอยู่เวียดนามหรือผมต้องย้ายกลับไป ยู เอส เอ มันก็เกิดภาพที่น่าน่าน่ากังวลยิ่งกว่า rate ภาษีอีกก็คือคนไม่ยอมสั่งออเดอร์ครับคุณอีกสั่งเท่าที่จำเป็น
อืม
คนคนทุกคนเลยนะก็ lean inventory ให้บางที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วก็รอดูความชัดเจนก่อนที่เกิดขึ้นนั่นคือภาพที่เกิดขึ้นดังนั้นงบไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองของผู้ประกอบการเกือบทุกรายเลยนะก็จะเจอภาพนี้ว่าทุกคนจะสั่งเท่าที่จำเป็นนะยังไม่มีความชัดเจนโครงการใหม่เราชะลอก่อน คุณอีกก็จะเห็นภาพว่าฮานะก็มีเลื่อนโครงการสำคัญของเขาที่เขาจับมือกับกับกับปตท.จะลุยชิปแห่งชาติเขาก็เลื่อนออกไปก่อนนะครับ เค ซี อี จะขึ้นโรงงานใหม่ก็เลื่อนออกไปก่อนเดลต้าจะขึ้น capacity อี วี car เพิ่มก็หยุดก่อนมันก็คือภาพที่เราเห็นกันทั้งอุตสาหกรรมเลยว่าทุกคนชะลอหมดนะครับไม่ใช่แค่บาง segment แต่ทุกคนชะลอหมดสิ่งที่เกิดขึ้น สามสี่ วันนี้ก็คือมันใกล้ deadline แล้วครับคุณอีก deadline คือวันที่ แปด กรกฎาคมเป็น deadline ของทั้งโลกนะที่คุณทรัมป์เขาให้ไว้เนี่ยปรากฏว่ามันก็มีบางประเทศที่เริ่มเจรจาสำเร็จแล้วก่อนหน้านี้ก็เป็นจีนนะครับซึ่งเขาโดนภาษีไป สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับคนแรกสุดก็คืออังกฤษใช่ไหมที่เป็นพันธมิตรเขาโดน สิบเปอร์เซ็นต์นะครับปรากฏว่าเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อคืนดึกๆเนี่ยมีประกาศว่าคุณทรัมป์เขาทวิตว่าเวียดนามดีลดีลจบแล้วนะครับซึ่งเวียดนามเนี่ยจะยอม จ่ายภาษีที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับสินค้าที่ส่งออกไปสหรัฐส่วนนำเข้ามาจากสหรัฐเข้ามาเนี่ยเขาเขาเก็บศูนย์เลยส่วนสินค้าที่มา re-export จากเวียดนามไปจีนจากคนจีนมาอยู่เวียดนามเนี่ยแล้วเอาออกออกไปที่สหรัฐเนี่ยจะโดน สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่คือสาระสำคัญซึ่งทำไมเรื่องนี้มันถึงมีนัยยะและทำให้หุ้นมันขยับได้ง่ายเพราะว่าข้อหนึ่งก่อนครับคุณคุณอีกหุ้นมัน deep discount มากผมให้คุณอีกดูรูปนี้
อืม
อันนี้คือรูปก่อนหน้า July นะนี่คือผมทำให้คุณอีกดูหนึ่งเดือน June เนี่ยช่วงที่เจรจาสงครามการค้ากันนะแล้วมีปัญหาเนี่ยหุ้นลงมาต่อเนื่องเลยเพราะทุกคนรู้ว่าคุณทำมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมี trade war มาอีกแน่เลยออเดอร์หายก่อนนะครับจนถึงลีเวลหนึ่งเนี่ยมันต่ำมากๆแล้วอย่างฮานะเนี่ยเกือบจะลบสอง standard deviation แล้ว เค ซี อี เนี่ยลงไปแตะสอง standard deviation เรียบร้อยแล้วนะครับของค่าเฉลี่ยย้อนหลังห้าปีทั้งคู่หุ้นมัน deep discount มากจนต้องเรียกว่าไม่มี expectation อยู่ในราคาหุ้น มากเท่าไหร่เลยนะครับทีนี้พอมีความหวังขึ้นมาเนี่ยไอ้ส่วนที่ deep ลงมาเนี่ยมันกำลังจะถูกวกกลับขึ้นไปแล้วเพียงแต่ว่ารูปนี้เป็นรูปที่ผมทำตั้งแต่เอ่อ quarterly สองอาทิตย์ที่แล้วพอใกล้ๆ trade war ใกล้ๆจะถึง deadline เนี่ยคนก็มาเก็งว่าถ้าคุยกันรู้เรื่องเนี่ยมันน่าจะขยับขึ้นมานะมันจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า หรือจะกลับมาที่ค่าเฉลี่ยได้หรือเปล่านะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นดังนั้นตลาดก็มีการ react ค่อยๆ react กลับมามีคนกลุ่มนึงแหละที่เข้ามาเก็งกำไรว่าการเจรจาสงครามการค้าเนี่ยมันจะไม่รุนแรงนะแล้วสุดท้ายมันจะจบลงได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เลยทำให้ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยตั้งแต่ปลายปลายเดือนเอ่อ มิถุนายนจนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นช่วงที่ใกล้จะถึงไทม์ไลน์เนี่ยคนจะเข้ามาเก็งกำไรกันนะครับทีนี้สิ่งที่อยากเรียนก็คือว่ามันเกี่ยวอะไรกับกับเวียดนามคนถามเข้ามาเยอะมากวันนี้ครับคุณอีกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเวียดนามคือเวียดนามเนี่ยเป็นคู่แข่งหลักของเราครับคุณอีก <laughs> เป็นคู่แข่งหลักเลย
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเวียดนามเก็บภาษี base ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละก่อนหน้านี้สิ่งที่ตลาดหุ้นไทยเชื่อนะว่าประเทศไทยจะโดนเนี่ยคือประมาณสักบวกลบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่รู้ว่าตัวเลขนี่มาจากไหนนะแต่ว่าเป็นความเชื่อที่อยู่ในตลาดว่าบวกลบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ละกันไม่น่าจะสูงไปกว่านี้อ่าเป็นเลเวลที่เราน่าจะโดนจากสหรัฐก็ต่ำกว่า ยี่สิบ นิดหน่อยปรากฏว่าพอตัวเลข ยี่สิบ ออกมาจากเวียดนามซึ่งเป็นประเทศแรกเนี่ยในอาเซียนเนี่ยแล้วเขาเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะเป็นการแข่งขันในการย้ายฐานการผลิตออกจากจีนเนี่ยไม่มาเวียดนามก็มาไทยอันนี้คือการแข่งขันที่เห็นกันตรงๆนะครับแล้วพอเวียดนามโดน ยี่สิบ แล้ว ตลาดเชื่อว่าไทยเนี่ยน่าโดนระดับบวกลบสิบแปดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนพร้อมเก็งกำไรแล้วนะครับอุ้ยอย่างนี้ไทยแลนด์เราอาจจะต่ำกว่านั้นหรือเปล่ามีโอกาสจะเป็นไปได้หรือเปล่ามันก็ทำให้เกิดการลด discount ที่เกิดขึ้นจากส่วนเหล่านี้ครับคุณอีกที่โดนมาเต็มๆหก หกเดือนหลังสุดเนี่ยคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยสถานการณ์มันจะไม่แย่ขนาดนั้นแล้วหรือเปล่าแล้วก็มีการ rebound กลับขึ้นมานะครับทีนี้ให้คุณอีกเห็นภาพเนี่ยก็ต้องบอกว่า เออผมอยากให้คุณอีกเห็นว่าสิ่งที่ตลาดทำคืออะไรเอาราคาหุ้นก่อนนะวันนี้ ตลาดเนี่ยเล่น เค ที กับฮานะวันนี้ขึ้นไปเกือบยี่สิบสองบาทคุณอีกเห็นรูปที่ผมให้นะครับรูปนี้
อืม
ง่ายมากเลยครับเอากำไรที่ผมทำตั้งนะครับ อี พี เอส Growth ที่ผมทำตั้งแล้วผมเอา พี อี Band ที่เทรดในอดีตของแต่ละตัวเนี่ยมากางให้ท่านดู ตัวที่ผม assign เนี่ยทุกวันนี้ผม assign ฮานะอยู่ที่สิบ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า standard deviation หรือว่าประมาณสักยี่สิบบาท เค ซี เนี่ยลบ หนึ่งจุดห้า standard deviation หรือว่าอยู่ที่ประมาณสิบเก้าบาทนะครับก่อนหน้านี้ตลาดเทรดไปจนถึงสิบหกบาทถ้าจะมาได้ฮานะสิบห้าบาทคือลงไปลบหนึ่ง เค ซี อี เนี่ยลงไปสิบ สิบ สิบห้าบาทมีลงไปเกือบลบสองเลยนะครับตอนนี้สิ่งที่ตลาดพยายามจะทำคือเฮ้ย เราต้องกลับไปที่มีนหรือเปล่ามันจะเริ่มค่อยๆดีขึ้นหรือเปล่านี่คือสิ่งที่ตลาดพยายามจะเชื่อนะครับเดี๋ยวผมจะคุณอีกว่าเราเชื่ออะไรนะครับแต่สิ่งที่เห็นชัดเจนคือตลาดค่อยๆไต่ขึ้นมาจากเลเวลแถวนี้ค่อยๆไต่ขึ้นมาค่อยๆไต่ขึ้นมาของ เค ซี อี เนี่ยไต่ชัดสุดคือสอง notch เลยนะครับส่วนหนึ่งเพราะคุณพิธาเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของเนี่ยเขาซื้อโชว์ด้วยหลายหลายล็อตเลยแล้วปริมาณค่อนข้างเยอะคนก็ยิ่งเชื่อมั่นโอ้อย่างนี้มันต้องฟื้นแน่เลยนะครับนี่คือภาพที่เกิดการไต่ขึ้นมาจากประสบการณ์ผมเนี่ยเวลามีอีเวนท์ที่เป็น
อืม
macro เนี่ยนะเข้ามาคิดกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์แต่ว่ากำไรเนี่ยยังยังไม่ได้ proven นะว่าดีขึ้นนะครับคือพูดง่ายๆเป็นแค่ความเชื่อว่ามันกำลังจะดีขึ้นแต่ยังไม่มีกำไรตามมาเนี่ยส่วนท้ายมันจะขึ้นสักหน่อยหนึ่งครับคุณอีกจากนี่มานี่ อันนี้ก็คือจากนี่มานี่ จากนี่มานี่ก็คือจากสิบเก้าเท่าเนี่ย ขึ้นมาเป็น ยี่สิบสองจุดเจ็ด เท่าก็หุ้นอยู่สักบวกลบยี่สิบสองถึงยี่สิบสามบาทส่วนฮานะเนี่ยก็คือจากลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยอาจอาจจะมาลบ ศูนย์จุดห้า ก็บวกสักบวกบวกลบยี่สิบสองบาทนี่คือเชื่ออย่างเดียวยังไม่มีเลขแต่ถ้าเกิดเลขเนี่ยผู้บริหารไกด์ต่อเนื่องว่าเฮ้ยไอ้สงครามมันค้ามันจบเนี่ยออเดอร์มันค่อยๆกลับมาจริงๆนะคนเล่นไปได้ถึง mean ครับเวลาฟื้นตัวเนี่ยซึ่ง mean เนี่ยคือยี่สิบหกบาท
อืม
กับสามสิบบาทอันนี้คือไอเดียก่อนนะทีนี้ต่างกันตรงที่วันนี้ตลาดเชื่อว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไงไทยหน้าดีกว่าเวียดนามแหละหรืออาจจะอย่างน้อยพอสูสีได้เกิดกรณีผิดคาดออกมาสูงกว่าเวียดนามอย่างนี้แย่เลยนะครับเพราะว่าคู่แข่งโดยตรงเนี่ยเขาอยู่ใน rate ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดีกว่าเรานะครับการย้ายฐานจะมีออเดอร์มามันก็ถอยหลังง่ายดังนั้นรูปนี้มันก็อาจจะถอยกลับเข้าไปข้างล่างได้นะครับดังนั้นในความเป็นจริงเนี่ยอันนี้คือ band ในการเล่นวันนี้ต้องตอบท่านผู้ฟังก่อนว่าหุ้นที่ขึ้นมาไม่เกี่ยวกับการไม่เกี่ยวกับกำไรเลยกำไรยังเหมือนเดิมนะครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงออเดอร์ก็ยังค่อยๆฟื้นเหมือนเดิมแต่วันนี้นักลงทุนพร้อมที่จะยก band ขึ้นมาแล้วพอนักลงทุนหวังว่าเฮ้ยไอ้รูปนี้มันลึกเกินไปมีโอกาสจะวกขึ้นมาได้ รูปนี้ลึกเกินไปมีโอกาสจะลบวกขึ้นมาได้นี่คือสิ่งคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งก็ไม่ใช่สิ่งที่น่าแปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าคุณอีกก็เห็นความลึกของแบรนด์มันว่ามันลึกจริงๆนะครับทีนี้ผมมีเรื่องจะเตือนนักลงทุนนะครับถ้าได้ฟังเราวันนี้เนี่ยผมเตือนล่วงหน้าเลยนะครับงบไตรมาสสองของกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
อืม
ต้องบอกว่าถ้าไม่อภินิหารนะหนักหน่วงแน่ครับเพราะว่า
โอ้โห
ค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าไปสิบเปอร์เซ็นต์
อื มแข็งโป๊ก
คุณอีกลองดูภาพที่ผมเอามาให้ดู นี่คือผมเอามาให้ดูนะว่าค่าเงินบาทไตรมาสสองเนี่ยเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยมันแข็งกันขนาดไหนแล้วเทียบกับ quarter ที่แล้วมันแข็งขนาดไหนซึ่งปกติค่าเงินเนี่ยกระทบเยอะมากครับเพราะว่าคุณขายของทุกวันเนี่ยเป็น rate ค่าเงินต่างประเทศแล้ว จี พี เอ็ม ของคุณเนี่ยก็ยัง sensitive กับค่าเงินด้วยไม่มากก็น้อยนะครับดังนั้นเวลาเงินแข็งเนี่ย จี พี เอ็ม โดน ยอดขายลดลงในแง่ของสกุลบาทนะครับดังนั้นเนี่ยผมต้องบอกคุณอีกว่าต้องเตือนก่อนนะถ้าไม่ถ้าไม่เก่งจริงนะแบบไม่ได้ขายดีจริงๆเนี่ยไตรมาสสองส่วนใหญ่ฟุกนะครับเพราะว่าไตรมาสสองเนี่ยต้องอย่าลืมว่า trade war เนี่ยตั้งแต่เมษาจนกว่าเจรจามาถึงมิถุนายนเนี่ยใครกล้าสั่งเยอะๆแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยเขาสั่งประคองตัวหมดลูกค้าแล้วเร่งโดนค่าเงินอีกดังนั้นงบไตรมาสสองเนี่ยต้องทำใจเลยว่าต้องไม่ดีนะครับ year on year เนี่ยติดลบแน่นอนทั้งกลุ่มนะครับโอกาสที่จะดีเนี่ยค่อนค่อนข้างน้อยเพียงแต่ภาพของ valuation เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับดังนั้นงบไม่ดีซื้อไปหน่อยส่วนหนึ่งแล้วงบออกหุ้นถอยมาเพิ่มน้ำหนักนะครับอาจจะเป็นการมองในในรูปแบบนี้ซึ่งก็ผมเห็นด้วยนะเพราะว่าถ้าท่านเป็นนักลงทุนสถาบันที่มีไซส์ขนาดใหญ่อย่างเงี้ยท่านไม่ติดไว้เลยแล้วเกิดสงครามการค้ามันคลายตัวหมดอย่างเงี้ยหุ้นกลับไปที่ mean ท่านก็แพ้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยภาพของการกลับมาเอา sector ไอ ซี อิเล็กทรอนิกส์บ้างเนี่ยในช่วงสั้นเนี่ยผมว่าไม่แปลกเลยนะครับ
ตัวไหนที่พี่ต้องจะแนะนำบอกว่าเฮ้ยอาจจะไปจดจดจ้องจ้องไปทำการบ้านเพิ่มเติมเผื่ออาจจะเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนเอาตัวที่ชอบที่สุดเลย
ผมชอบฮานะ เพราะว่า
อ๋อ
ฮานะเนี่ยล้างบ้านไปเยอะมากแล้วปีที่แล้ว คือตั้งสำรอง เอส ไอ ซี ไปมโหฬารเลยในไตรมาสสี่อยู่ๆก็ขาดทุนถ้าจำกันได้ขาดทุนเป็นพันเลยนะครับคนอะไรที่ล้างบ้านไปแล้วเนี่ยเวลามันเริ่มมีออเดอร์กลับมาเนี่ยกำไรมันจะกลับมาดีแล้วนะครับอีกอันนึงที่ผมชอบคือ
อืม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 
เค ซี อี เพราะคุณเพราะคุณพิธาเนี่ยแกไว้ใจได้เวลารอบดีเนี่ยแกดีจริงนะครับเวลารอบไม่ดีแกก็ลดออเดอร์นะครับแต่เวลารอบดีเนี่ยแกดีจริงแล้วก็ผมคิดว่า
โอ้จริง
เค ซี อี อ่ะเป็นหุ้นที่ proven แล้วอ่ะว่าเวลาถึงเวลาถึงเวลาต้อง deliver อุตสาหกรรมมันกลับมาเขาก็ทำได้เพียงเพียงแต่ถ้าคุณอีกถามผมวันนี้นะแล้วให้ผมฟันนะผมว่าอุตสาหกรรมเร็วสุด quarter สี่ครับ ในมุมมองผม
อืมอืม
ผมว่าต้องรอให้ภาษีเนี่ยเข้าไปอยู่ในผลประกอบการของคนก่อน สักไตรมาสหนึ่งคือคนเห็นภาษีแล้วนะแล้วคนปรับตัวก่อนแล้วตอนนั้นอาจจะเป็น bottom ขึ้นแล้วนะครับนี่คือมุมมองของผมครับน่าจะประมาณไตรมาสสี่
อ่า
ที่เป็นรอบขึ้นจริงๆของกำไรนะแต่ราคาหุ้นก็เล่นล่วงหน้าหน่อยนึงครับ
อ่า ก็อาจจะสักไตรมาสสามประมาณนั้นคือให้รับข่าวไตรมาสสองอ่าระหว่าง
ใช่ ใช่
อ่าหลังหลังจากที่รับข่าวแล้วก็ยังไม่ประกาศผลไตรมาสสี่ประมาณนั้นแถวๆนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ